5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที
สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้มาในเรื่องราวที่ว่าในวันที่ท้อที่สุดเหนื่อยที่สุดเนี่ย เราจะทำยังไงดีนะครับ ผมเชื่อว่า นานๆทีอะเนาะ มนุษย์เราเนี่ยก็จะต้องเจอวันที่แบบ วันที่แย่มากอะ อะไรอะไรก็ดูไม่เป็นใจกับเราไปสักเรื่องเลยนะฮะ มันอาจจะเริ่มต้นด้วยเป็นวันที่เราได้รับข่าวร้ายอะไรสักอย่างหนึ่งมา เสร็จแล้วไอ้ข่าวร้ายนั้นนี่มันก็ หนักขึ้นไปอีกนะครับเราก็มีเรื่องอื่นอะไรที่มันเข้ามา เรื่องที่ โดยปกติถ้ามันมาทีละเรื่องเราก็อาจจะรู้สึกว่าก็พอไหว แต่พอมันมา 4-5 เรื่องพร้อมกันเนี่ยบางทีเราไม่ไหวเราถึงขั้นระเบิดเลยเนี่ยนะฮะหรือว่าแบบดาวไปเลยดิ่งไปเลยเนี่ย บางกรณีเราอาจจะระเบิดอารมณ์ใส่คนรอบข้างโดยไม่ตั้งใจแล้วเราก็คงจะต้องเสียใจนะฮะ บางกรณีเราก็ดิ่งไปเลยเนี่ยผมเคย ไม่ใช่เคยหรอกเพิ่งเร็วๆนี้เลยนะฮะเป็นวันที่ลักษณะแบบที่ว่านี้ ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วเราจะ ฮีลจิตใจยังไงนะครับ อันดับที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะแต่ผมคิดว่าอาจจะพอเป็นประโยชน์ได้อันดับที่หนึ่งเลยเนี่ยรีบขอโทษคนที่เราไป ทำร้ายจิตใจเขาซะแม้ว่ามันจะ เขายังคงไม่หายโกรธเราหรอกนะฮะ แต่ว่า ขอโทษก่อนนะครับเพราะว่ายิ่งทิ้งไว้นานเนี่ยบางทีมัน ยิ่งรู้สึกว่าแบบ คือพอมันมีเรื่องอื่นเข้ามาเนี่ย เขาอาจจะแปลงคำขอโทษของเราเป็นเพราะว่าเราต้องการ จะกลายไปว่าไปแก้ปัญหาเรื่องอื่นด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไงคือบางทีมันแค่เราก็ต้องการจะขอโทษเฉยๆจริงๆในพฤติกรรมที่ ไม่ดีของเรา นะครับ อันที่สองเนี่ย ในวันแบบนั้นจริงๆเนี่ยอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันพอจะเลื่อนไปได้อะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่านัดใครไปกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันพอจะเลื่อนได้เนี่ยนะฮะ ขอเลื่อนไปก่อนดีกว่าเพราะว่าเวลาเราไปเนี่ยมัน ไม่เต็มร้อยอ่ะมันก็ยิ่งจะทำให้เรื่องแย่ลง นะครับ แล้วก็ โดยส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อย มี พลังด้วยอ่ะ เวลาไปนะครับ อันที่สามเนี่ยพยายามหาสิ่งที่เราสบายใจที่สุดเราก็ทำซึ่งแต่ละคนก็คงไม่เหมือนกันนะฮะ อย่างของผมเนี่ย ไปนวดอะไรเงี้ยนะฮะซึ่ง ก็ไม่ใช่กิจกรรมที่ผมทำบ่อยแต่ว่า รู้สึกว่ามันถ้ามันไม่สบายใจจริงๆก็ไปนวดซะอะไรเงี้ยแล้วก็ อาจจะหายตัวไป จาก จากสังคมแล้วกันนะสัก 2-3 วันอะไรแบบนี้นะฮะเราก็แบบว่าไปอยู่เฉยๆอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย เราก็ค่อยๆคิดทบทวนว่า เรื่องต่างๆเหล่านั้นเราจะจัดการยังไงทั้งเรื่องที่มันกำลังเป็นปัญหาอยู่ซึ่งยังไม่จบ นะฮะ แล้วก็ ครั้งต่อไปด้วยว่าถ้าเกิดมันมีเรื่องแบบนี้เนี่ยเราจะทำยังไง นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็เป็นประเด็นที่ ต้องใช้คำว่าเหมือนกับ แบบ มัน บางทีมันหาทางออกเร็วๆไม่ได้ นะเพราะมันยากอะคือบางทีมันหาทางออกเร็วๆไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราอาจจะพอทำได้ก็คือ ไปอยู่ในที่ที่มันค่อนข้างสงบนะคือถ้าเกิดว่าเรา ตึงเครียดมากแล้วเราไม่ที่มันไม่สงบอีกอะมันก็จะ ยิ่งไปกันใหญ่นะอยู่ในที่ที่เราสงบอยู่ที่เราสบายใจไปอยู่กับคนที่เราสบายใจเราก็ไม่ต้องพูดเรื่องนี้นะฮะเราไปทำเรื่องอื่น ผมคิดว่าในสถานการณ์แบบนี้ไอ้ที่ผมเรียกว่า very very bad day เนี่ยนะ หนึ่งในขั้นตอนสำคัญมากคือขั้นนี้ก็คือเราต้องออกไปจากตรงนั้นก่อนนะฮะเราก็ไปหาที่ที่มันสงบสงบแล้วก็นั่งตกผลึก กับตัวเอง ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นแล้วทำไม แล้วเรื่องราวต่างๆมันจะถูกแก้ไขได้อย่างไรหรือเรื่องมันเรื่องแก้ไขไม่ได้เนี่ย แล้วเราจะเอายังไงต่อไป นะครับ แล้ว เมื่อชาร์จพลังเต็มแล้วนะฮะ ก็ ให้กลับไปขอโทษคนที่เราทำไม่ดีด้วยนะถ้าเกิดระหว่างทางมีช่วงนั้นเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะฮะ ซึ่งครั้งนี้มันก็จะดูไม่ค่อยตื่นเต้นไม่ค่อยรกมากว่างั้นเถอะนะฮะมันก็จะช่วยให้ ผมคิดว่ามันก็จะ smooth ขึ้น ในเชิงนั้นแล้วเราก็พยายาม ตกผลึกบทเรียนที่ได้จากไอ้ very very bad day เนี่ยนะ ว่าครั้งต่อไปเนี่ยเราจะ จัดการยังไงเพราะในที่สุดแล้วเดี๋ยวมันก็มีอีก ชีวิตคนเรามันก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวมันก็มาอีกไอ้วันแบบเนี้ยแต่ว่าหวังว่า เพราะเราเป็นมนุษย์ที่เรียนรู้อะไรได้ใช่ไหมเราก็ควรจะต้องเอาบทเรียนเนี้ยเราก็ไปเรียนรู้ให้ได้ว่าต่อไปเราจะทำยังไงดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที